เป็นจั่งใด
ปิดคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อย่า ฮังก็เปิด สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าอย่าเฝ้า
มาค่ะ มา on tour เราจะพาไปเที่ยวเอาแปดนาทีแล้วค่ะ
มันเป็นจั่งใด มันเป็นจั่งใด
ขอบพระคุณค่ะ
มันเป็นจั่งใดคือว่าไทยแต่เอื้อยแท้ฮะสองคนนี่ฮะ
พี่ฝ่าผู้ใดสิว่า
เปิดประตูมาสามรอบคนแล้วก็แล้วยังว่าเฮาอยู่
ผู้ใดสิฝ่าบ่วานพี่ฝ่าบ่รักสูเอาเฮานางเฮาเฮายาง
ยิ้มแม่นะ
กับเขายืมหน่อย
เข้าไปปุ๊บ ยิ้มมาสั่นยิ้มมีพิรุธพิรุธ
โอ้ย
แสดงว่าเอาไปไว้ข้างงานหรือเปล่า
เออ
ตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่ฉันยังฉันยังอั่น
เสียงดังซุ้มนี่
อะไรอะไร
เที่ยงอะไรเที่ยงอะไร
ย้านอยู่
ถึงมาสวยถึงมาสวยถึงมาสดใส
อย่าเห็นหัวมันแต่งอัน
เออ
มันแต่อยู่ไงอยู่
สิพากันไปไสดิ
เราจะไปศรีสะเกษ
ไปหยังศรีสะเกษเรือนไผ
เอาบ้านย่าเด
เรือนอีหล่า
แมนบ้านย่าค่ะ
ยายหยัง ป๊าดหมานติ๊บบ่มื้อนี้
ลาลา ฮะ
หมานติ๊บไหมหมานติ๊บบ่
ก็พอได้อยู่
ให้สมอั่นสมกับหาแล่นหาน้องคำแพงบ่แล่นหน้าแล่นหลัง
ช่วยพวกหัวลูก บอกอะไรมาเที่ยงกันนะ
ไม่มีค่ะลูก
เออ เบิ่ง
แม่ลูก
ป๊าดบุกสุเต้นอีหลีเด้อค่ะเด็กน้อยสองคนนี้บ่ย้านไผ
มั่วตาวะเอากระจกผู้ใดนี่คือแตก
อย่าไปแยงเด้อ อย่าไปแยงกระจกแตก
ไปแล้วอ่ะแย่งหลายรอบไปเลย
เตี่ยอย่าว่าย่างไกลไปก็แยงติกระจกแตกผู้ใดล่ะฮือ
กูบอกไงอีห่าบัวบัวกูยังไม่ใหญ่ถึงอีบัวนะคะบัวต้นโต
เอา
แดงกว่ายัก
เที่ยงกันนะ
ยักษ์ปันแจกยักษ์ปันโบ
ถ่ายนมผู้หญิง
เอ้อฮะฮะ
ผู้หญิงมีกล้าม
ไหนดูลูกสิหอมอ่อนตอน อันนี้บ่เสียไปใส่
เอาไม่ได้ไปแล้วได้ไหมปะ
อันนี้บ่มีผู้ใดเอาไปใส่เฮ้ย นี่นะจ๊ะแม่ปันเก็บของให้เรา แม่ เป็นจั่งใดขนลุกเนาะคำแม่งเนาะ เอา
พูดอย่างไรไปเลยตัวนี้
ที่นั่น เอ้าขนลุกอีหลีเดะ ทุกคนเดี๋ยว
ไปหาไป
อืม
ได้ปะเนี่ยไปเอาไป
ได้ เช้านี้นะจ๊ะ เราจะไปรถ รถเราอยู่ตรงไหน
บัว
ว้าว รถขอทางหน่อยนะ
ฉันน้ำตาล้นเอ่อส่งเพียงได้เธอ
ไว้ครับ รถไหลอยู่ไส ห้ามนำหารถเด้อค่ะ เต้ยลานะคะ เต้ยลาลงแล้วเด้อค่ะเด้อ บ่พ้อแม่ไป วันนี้เราว่างนะคะ มาดูกันว่าน้องพลอยสิไปพักแรมอยู่ไส โอ๊ย อันนี้ก็ยาก เช้าใดซ้อใดก็ยากแท้เนาะหมา
เอาก็ธรรมดาแหละ มันหนาหักเนาะ
มันน่ารักติ แล้วก็น่ารัก
มันบอกง่ายกว่าคนเด้คนมันบอกยาก
เอ้า
มันแทบก็ถือกล่องอยู่นี่
แม่นแท้ผู้ถือกล้องแม่นบ่
เป็น
อ๋อ sorry ค่ะ เอาไปไปไป
มันมันบอกง่ายกว่านี่
บ่แม่น
โอ้ยเก็บไปแล้วคนหนึ่ง เออเห็นว่าเห็นอะไรคือมัน
เออ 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 เซ็กซี่ เออ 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 ไม่เป็นหยังเหรอ ไม่เป็นหยังล่ะเหรอ
เอาไปกันเห็นยังไงก่อน
เออ บ่แม่นบ่แม่นคอหักแล้วบ่
มันบอกง่ายก็นั่นไอ้คนอุ้มลูกคนนี้นี่
มาให้จังสิเอ้า คือว่าสิไปสาป่า ฮะ บอกคือว่า ถ้าปลาใส่แล้วออกไปทัวร์ที่นั่นเออไปเที่ยวกันนะ
โอ้ย
บอกมันมี
เสด็จพ่อเพคะ <laughs> ว่าได้ลูก เสด็จพ่อกินข้าวติเพคะ โอ้ยไปแล้วเพคะ เมียนเอาเด้อเพคะ อ่า น่าจะไปบ้านพ่อนันค่ะ ไม่รู้ ร้อยเอ็ดแม่ค่ะ อ้ายไปใส่นี่
ยังบ่รู้เลยเราไปพักแถวงาน
<laughs> เอาไปเลยค่ะเลยค่ะ อิหยังแหละ เออ ไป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  ไปจ้า อ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อเล็ก ใจเย็นเด้อเล็กเล็ก
มันบ่แมนคนสรวจคนเด็กสมบูรณ์
เออ ตกใจหมด ไปครับ รถเราเราเห็นยายปานคำแล้ว ผู้ใดเนี่ย เปิดให้แน่ เอ่อแท็กซี่ไหมคะ
ไม่กดมิเตอร์ครับเหมาอย่างเดียว
เท่าไหร่คะ
สองหมื่น
มี อ่าเดินอย่างเอาก็ได้ค่ะ <laughs> อย่างเอาค่ะ
อย่างเอารถ รับท่งไปรถ
อย่างเอาก็ได้ค่ะงานนี้ เออเออ
ไปห้องล่างตีหน่อย
เฮ็ดหยัง <laughs> จะเห็นอิหยัง เอ้าทำไมแท็กซี่จอดนานจังเลยคะ
ไม่มีผู้โดยสาร
เอาถ้าผู้โดยสารแล้วคะนี่
ถ้าผู้โดยสาร
พายุระวังไหนแล้วไปน้ำกัน้บ่นี่
โอ
ฮะ
ไปน้ำกันบ่นี่
เอาจักแล้ว
เอามันจะมาท่านบอกกันเตะ
ก็เว้าอยู่แล้วหัวค่ำแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใจไป
เอา อะไรนี่
ฮะ นั่งกินนะ กินเขาวะ อาที่หิวเข่านะวะ ฮะ โอ้ถามว่าได้ดอกบ่
ผู้ใดนี่คือเฮ็ดอื้อซื่อ <laughs> โอ้ย
มาดูกันด้วย
โอ้ เออ เออ
ท่านี้
โซบทุกคนค่ะ ผู้ใดสิมาเกี่ยวขยะใส่เพิ่นก็มาเด้อ ใครจะมาเก็บขยะ ทุกคนดู เด้อค่ะ ให้ลาเฮ็ดซอยบ่ แต่ว่าอาจจะแล้วสาก <laughs> อาจจะแล้วสากเลยผู้เดียวเด้ อิหยังอะล่ะ ถ้าละซอยน่าจะแล้วสากก็เฮ็ดผู้เดียว น่าจะไปหน้างานค่ะ เอา เว้ย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเก็บของขึ้นรถก่อนนะคะ ก่อนเดินทางนะคะ บ๊ายบายจ้า